โคตรตึงเลยเมื่อกี้ ฟาร่า พี่ตื่นได้แล้ว โอ้โหในเรือนจำนี่ หว่า
Hadir, is that you?
ฮาเดียนั่นเธอเหรอ ใช่นี่ผมเอง ขอดูหน้าหน่อย นี่อยู่นี่จ้าเอ๋โหเฮียที่ไหนเนี่ย
Wake up, Farah.
ตื่นฟาร่า โอ้โหนั่นฮาเดีย
Sister, follow my voice.
พี่ตามเสียงผมมา ได้ยินไหม ที่มันต้องแปลได้ยินเสียงผมไหมหรือเปล่า เดินตามเสียงไป <coughs> เป็นโควิดนะใส่แมสหรือยัง
How long have you been in solitary?
โอ้
10 days.
นานมากเลยนะไม่ได้เจอกันเนี่ย 10 วัน
You look sick.
พี่ดู ป่วยนะ
No food or water.
ไม่มีอาหารและน้ำ
Sister.
It's okay. I can take it.
พี่ ไม่เป็นไร
Why have they put us together like this?
รับ ไหวนะ แล้วมันปล่อยพวกเราไปงี้ทำไมเนี่ย
They're using you to get to me.
They would have to kill me first.
No, Hadir.
มันต้องฆ่าผมก่อน
I need you alive.
ไม่ฮาเดียพี่ต้องการให้เธอรอด
Look.
ดูนี่ อะไรปลั๊กเครื่องเหรอ
I stole a key.
ผมขโมยกุญแจมาเพื่ออะไร
We will find out.
หาเพื่อหา ทางออกไง
Here, take it. Catch.
นั้นเอาไป โอเคได้โยนมาโยนมา แม่นแม่น
Got it.
ได้แล้วดีมาก
Hide it.
ซ่อนไว้
General Barkov is coming. He knows about the messages.
ผู้กองข่าวมันมาแล้ว
Does he know that you are Karim?
อย่าให้มันรู้นะถึงแผน แล้วเจอกัน นอนต่อได้ไหมนอนต่อไม่ได้ ป่วย นั่งรอโอ้โหดูดิ
Family reunion.
family คุยกันครอบครัวคุยกันอ้าวเหี้ย
You want this to stop, you tell me the truth.
มึงต้องกูจะถามมึงมึงต้องตอบความจริง
Отведете его на склад.
เท่านั้น
Make him talk. This one's all mine.
เดี๋ยวไอเนี่ยกูจัดการเองมึงไปจัดการนู่นมึงเข้ามาดิ
Двери.
เปิดประตู บาคอฟ มึงจะทำไม่ดีไม่ร้ายกูปะเนี่ยหน้าตายิ่งเหมือนวิทคาลิฟาอยู่ด้วยเฮ้ย
I hope you had a nice visit with your brother.
หวังว่า เสียงของพี่ น้องชายแกทำให้แกเตือนสติแกว่าต้องตอบความจริงฉัน
Might never see him again. Shut up and go in the corner.
โอ้ปากแล้วไปที่มุม ได้ไปจะตุ๋ยประตูหลังกูปะเนี่ย
Do not face me, Farah.
อย่าหันมามองกูฟา ร่า
As I was saying, any plans you have to escape, you will soon forget.
แต่มึงมีแผนที่จะหนีออกจากที่นี่มึงโดนทะลวงดากแน่
Face me now.
มองหน้ากูเนี่ยนี่ โอ้โหเถื่อนประเภทไหนเนี่ย เหนียวเลยเนี่ ย
It's hotter than hell in this shithole country.
ไม่โถ อย่าเก๋าอย่าเก๋า
You must be so thirsty.
เป็นทหารรัสเซียอย่าเก๋า แดกสักกูไม่ได้แดกน้ำมาหลายวันมึงรู้ไหมเนี่ย
Want some?
ได้ดิเอาหน่อยไหมได้ อ้าว คนส้นตีนไม่มีเหลือแล้ว
None left.
ไอ้ เหี้ย
Let's get you some water.
โอเคมาดูกันดิ
Very.
ประตู ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย
Follow me.
ตามกูมา ไอ้เหี้ย เหนียวเลยโอ้ยไอนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโควิดไปเป็นซะมึงอะ
In there.
ข้างใน เดี๋ยวมีบอกทุกอย่างที่มึงรู้มาไม่โอ้โหฮาเดียโดน ทรมานอยู่
The chair, Farah.
เก้าอี้นั่งลงฟาร่า กูจะไปบอกอะไรมึงทั้งนั้น เดี๋ยวน่าจะพูด อะไร
There will be no escape, Farah. No one is coming to your rescue.
ถ้ามึงจะหนีออกจากที่นี่ฟาร่า
I'm in control here,
จงจำเอาไว้
and I can make your life much,
ทุกอย่าง อยู่ในการควบคุม
much easier.
ใจไหม
<sighs> Now,
ตอนนี้
tell me about Commander Karim and the failed message.
บอกทุก อย่าง เกี่ยวกับคาริม ไปชักว่าวไว้หายเหนื่อยก่อน
Watch your mouth, girl.
ระวังปาก
I've been patient with you, but no more.
หน่อย สาวน้อย
Stay awake and you might see your brother one last time.
อยาก เห็นน้องมึงครั้งสุดท้ายไหม
He's gonna give you a drink.
หาอะไรให้มันดื่มหน่อยดิ
Try to breathe.
พยายามหายใจเข้าไว้ล่ะอะไรวะเฮ้ยเหี้ยน้ำเฮ้ยหันหน้านี้หันหน้านี้
Ah, that's it.
ไอ้เหี้ย หายใจหายใจเฮ้ย
There you go.
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงก็ ลาบอย่างกับสงกรานต์
Breathe water, find some air.
ไอ้เหี้ยโอ้ยสายหน้านี้ไม่ได้เลยมึงก็ละ
Good. That's enough for now.
เอ้ยพอก่อนก่อนพอก่อน เอ้ยโอ้โหเอาตะกุชุ่มเลย
So strong, Farah. Keep it up and you will see Hadir.
สตรองดีนี่ฟาร่า ไม่เหมือนกับไอ้ฮาเดียเลย
One more time.
ถามอีกครั้งหนึ่งนะ
Who is Karim?
ใครคือคาริม เหมือนเดิมอะ
Fuck you.
ไปชักว่าวก่อนแล้วค่อยบอก
Such a filthy girl.
โอ้เป็นผู้หญิงที่ส้นตีนมาก
Заводи! I found one of your sisters.
ให้มันออกมา อ๋อไม่ใช่ฮาเดียนี่หว่า ฉันยังไม่ได้พูดอะไรฟาร่า
It's okay.
Quiet. Her life is in your hands now, Farah.
พูดออกมา จะชอบทรงผมแต่ ตอนนี้มากเลยฟา
Stay awake, she lives.
ร่า
Pass out, she dies.
ถ้ามึง
Еще раз!
ไม่พูด อีนี่ตาย โอ้โหไอ้เหี้ยอีกแล้วเหรอ กูต้อง หันหน้านี้
Not that way, Farah!
ไม่ใช่ทางนั้นฟา ร่า
Can't hold your breath forever.
ไอ้เหี้ยกูจะตายกูตายแล้ว เฮ้ยหายใจ
Damn, you're good.
หายใจหายใจ หายใจไอ้เหี้ยกูแตก เฟลปะเนี่ย อ๋อไม่
Let me make this perfectly clear. I call the shots.
อ๋อให้มันทำให้มันจบมันเถอะฟา ร่า
I give you a chance to save a life.
ให้โอกาสอีกครั้ง หนึ่งเพื่อ
Now let me show you how to take one.
ช่วยชีวิตอีนางนี่
She's harmless.
เนี่ยโอ้โหอีดอกอีสัตว์ยิงผู้หญิงเนี่ยนะ
Уберите. See what you made me do.
เอาไปทิ้ง โอ้ยเหี้ยสันปืน อีเดี๋ยวมึงเจอกูล้างแค้นแน่ไอ้บาคอฟ ไอสัตว์กอกน้ำเสร็จพากูมัดไว้ที่เดิมอีกโอ้ของกินของกิน
You must be hungry, Farah.
ดูแกน่าจะหิวมากนะฟาร่า
Eat.
กินไหมโอ้ไอ้เหี้ยหนอนไอ้สัตว์รถด่วนมาเนี่ยถ้ารถด่วนกูกิน
Then
โอ้ไอ้ เหี้ย
You think this is a game?
มึงคิดนี่เป็นเกมเหรอ
You think you can
ฮะ
beat me?
มึงคิดมึงจะโกหกกูได้เหรอ
Enough killing!
พอได้แล้ว
Your brother
จบเกมเนี่ยฮะ
took a key from me.
น้องชายแก
Where is it?
เป็น กุญแจ
Did you lose a key?
One is missing.
มึงเพิ่งทำกุญแจหายไป
What does the key open?
You think you're so smart?
แล้วกุญแจบานไหนจะเปิดได้ล่ะ
Karim.
คาดีมไงบอกมา
Yes,
ใช่
I know.
กูรู้
I've known all along.
แล้วกูรู้ตลอดแหละมึงจะหนีที่นี่
Now,
ตอนนี้
where is the key
กุญแจอยู่ ไหน
your brother stole from me?
ที่ขโมยไปจาก คนของกู กุญแจ อะไรอ่ะ
What key?
The one you're hiding.
มึงกำลังแอบโอ้ยเฮ้ยไม่มีใครสามารถแอบกูได้ ประเทศนี้
This country is a breeding ground for terrorists.
ประเทศนี้มีแต่เศษสวะ
I am here to bring law and order to this land,
กู มานี่เพื่อบูรณะใหม่ทั้งหมด
and no terrorist thief
มึงเข้าใจไหม
will harm my country.
นี่คือประเทศของ กู
I will protect Russia.
กูจะปกป้องรัสเซียโอ้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ย ต่อยได้ไหมอุ้ยเหี้ยอะไรวะนะ
Что, черт возьми, происходит?
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ย พวกเราถูก โจมตี
Запереть их на складе и спалить его нахер!
ข้างบนถูก โจมตี คิวฆ่าทุก คน
You didn't save your people, Farah Karim. You killed them.
มึงไม่ได้ช่วยทุกคนคาร่ามึงฆ่าทุกคน เฮ้ย แกะโอ้โห แกะง่ายขนาดนั้นเลยวะแล้วโอ้โหมึงไม่เก่งแต่แรกมาละโอ้โห เออแกะไป เฮ้ยเสียงระเบิดใครโจมตีวะ อะไรเนี่ยช้อน โอเค
Nice little shiv.
สวย อะไรวะเนี่ย F แงะโอเคแงะ
Yes.
ปลาแงะใช่ ทางนี้ซ้ายว่างขวาว่างปีนเฮ้ย สเปคบาร์กระโดดโอเค นอนแงะแงะแงะ โอ้โห เรือนจำเฮี้ยเลยเนี่ยทำไมกระโปงกระป๋องกระแป๋งจังวะดี
Rocks.
ค้อนอ๋อปลาใส่นี่เหรอโหยเฮียไฟยังไง ปลาไปแม่นแม่น
Yes, it worked.
เย้ ใช้มัน work เดี๋ยวนะไปทางไหนนะฮาเดียอยู่ในนี้ปะไม่มีฮาเดียมันเอาฮาเดียไปละโอ เค
Yeah, it doesn't fit.
เชียร์แมง ล็อก
I have to get in there.
ต้องเข้าไปข้างใน อะไรวะ แงะเอ้า เหมือนรู้ใจ กระโดดไม่ได้วะ เก้าอี้เหรอ อ๋อ
I can use this to climb.
หยิบเก้าอี้ ใช้เก้าอี้ปีน ตั้งไป เฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิดตั้งไว้ กระโดด สวย เฮ้ย ข้างนอกเดือดข้างนอกเดือดยิงกันเดือด คลานไป มีหนูด้วย ตกลงมีปัญหาแล้ว โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวหยุดก่อน อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดินไปซะไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้ ดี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  คานต่อคานต่อ มีใครขยับอยู่นะ เฮ้ยห้องขังโดนเปิด มันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้ว เร็ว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 เลย เร็ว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  พวกมันหนีออกไปแล้ว ว้าว เฮียมันเดินมาปะวะ เช็คในห้องน้ำดูในห้องน้ำเร็ว เฮ้ย เสียงมันอยู่ซ้าย เฮ้ย หามันไม่เจอ อยู่นี่ปักหัวไปก่อน แทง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 อุ้ยอุ้ยแทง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  จอห์นวิกใช้ดินสอฟาร่าใช้ดิช้อน โอเค ถือว่ายังจับปืนได้ไม่โอเคเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่ มันต้องเป็น two pointing shooter เว้ยจับสองมือหวัดดีครับ ล่วง เสียงปืน ศัตรูมีเยอะแค่ไหน
I'm coming, sisters.
ฉันกำลังไปช่วยน้องชาย แง้มไปแง้มไป
Over here, sisters.
ฟาร่าทางนี้
You escaped. I knew she would.
น้องชายเธอ
The guards left. What's happening?
เกิดอะไรขึ้น
Barkov's forces are under attack.
บา คอฟ
We have to go. Open the door, sister.
ถูกโจมตีจากด้านบนน่ะเปิด ประตูฟา ร่า
The button will open the cells.
เปิดตรงนี้ฟาร่าทางขวา ฟาบเข้าให้
Thank you, sister.
ขอบใจฟาร่า
Farah, come. The guns are here.
ฟาร่ามาเร็ว เราต้องไปเอาปืน โอ้โหนี่กุญแจปืนเหรอโอเค
Thanks, Adi.
เย็ด เค
Did Barkov kill Azadeh down there?
บาคอฟมันต้องตายวันนี้
Yes.
ใช่ แล้ว
Let's kill him.
พวกเราจะไปฆ่ามัน
The guards are coming back.
เอาไปเอาไปเอาไป
Quickly. We'll ambush them.
เอามาด้วยระเบิดเอามาด้วย
How? Point and shoot until they fall, like we said.
โอเคเล็งและยิง กระสุนมีแค่นี้เหรอโอ้ยกูน้อยเหลือเกิน ไป เฮ้ย อุ้ยหลบหน่อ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 ยเล็งและยิงจำไว้ แหม
Well done, sisters! Barkov locked the others in the warehouse.
ทำได้ สวย
Let's get there before they're all dead.
โอ้ ซ้าย
The upper hand, sister!
ซ้ายซ้ายไม่เคลียร์โอ้ยโอ้ย ใครยิงกู โอ้โหโอ้โห มึงเอาไปกินไอ้ลูกหมา โอ้ย reload ไอ้เชี่ยโอ้ reload ช้าด้วยยังไม่เก่งยังไม่เก่ง โอ้ยระเบิด โอ้ยระเบิดแล้วโอ้เชี่ย ยิงอัดเข้าไป อัดเข้าไปมีเท่าไหร่อัดเข้าไปโอ้ยเหี้ยระเบิดถังแก๊สถังแก๊ส ไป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  ยิงอัดเข้าไป reload โอ้ยเหี้ยหมดหมดหมด reload ช้ามาก ปืนแม่งเหมือนจะใหญ่กว่าตัวอีกวะเนี่ย เอาคืนไป เฮ้ย โอ้แม่ง ยิงอัดเข้าไป reload ก่อน reload ก่อน โอ้วิ่งยิงเลยเหรอโอ้ยเหี้ยโหด ไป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 
Helicopter!
เครื่องบิน
Cowards are leaving!
บาคอบ
What do you expect from a spineless dog?
ไปเร็วไปเร็ว เราต้องหนีก่อน
Free the others from the warehouse before it's too late.
ไปหาทางออกก่อนที่จะสายเกินไปทางนี้พี่
On me, sisters!
อ๋อเราเรียกกันเป็นพี่น้องกันพวกนี้ปีนขึ้นมานี้ได้ปะ ข้างบนคาริมโอ้โอ้
Top of the tower! It's a sniper!
ข้างบน sniper tower โอ้โหเหี้ยโคตรไกลเลย
That's where the prisoners are! Let's get there!
เราต้อ งไปที่นั่น
Go!
ตามคาริมมา วับกูคือคาริมใช่ไหมอ๋อไอ้เหี้ยฟาร่าคือคาริม
Aim for it!
ฟาร่าคือคาริมอุ้ย
I see them!
ระเบิดไป ระเบิดไป ยิงอัดเข้าไป reload อีกแล้วหมดไวหมดไว โอ้โห reload ช้ามากโอ้ยเหี้ยระเบิด เอ้ย ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด ขาดศึกข้างบน ยิงอัดเข้าไป โอ้ยระเบิดโอ้ยปาเลยปาเลยปาเลยทางทิศเหนือ คุมกันหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แน่ หมดเฮ้ยเดี๋ยว นี่แน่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 นี่โอ้ยปืนสั้นกูก็ยิงได้ reload ก่อน
Enemy by the wall! I see them!
คำซูอยู่ข้างหน้าบุกเข้าไปโว้โว้
To the west! Shoot!
ข้างหน้ายิงมันอุ้ยอุ้ย ยิงอัด
Take him out!
โอ้ RPG
Watch out for the sniper!
เฮ้ยระวัง sniper ฟาร่าโอเคโอเคได้กูต้องหาทางไปก่อน ลงทางใต้ไปทางนี้ทางนี้ สไลด์มา วิ่งไปตามมาตามมาทุกคน ศัตรู โอ้ยเหี้ยขึ้นที่สูงไม่ได้เดี๋ยวโดน sniper ใส่ ยิงอัดไป โอ้ย sniper ออกมาใส่พวกโง่ โอ้โหแม่งด่าเราโง่อะ โอ้ยเหี้ย นี่มันเนนคำมะเนี่ยหัวเกรียนทุกคนเลย
Shoot them!
ยิงพวกมันซะ
Southwest!
ยิงอัดเข้าไป RPG ว้าวเชี่ยเอ้ยระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย reload ไปตั้ง โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่มีซับแปลไม่ถูกเลย ต่อให้มีก็แปลไม่ถูกอยู่แล้ว จัดการ sniper ฟาร่า โอ้ยโอ้ย
Close to the warehouse!
เราต้องไปที่บ้านสีขาว ไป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 เฮ้ยมาเห็นเราแล้วโอ้ยเหี้ยไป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  โอเคใต้สะพานแล้ว RPG ยิงอัดเข้าไป
Find that blue one! Grenade, move!
โว้ว เฮ้ยเป็นไรเปล่า
Over there by that building! I see them! Cover me!
คุ้มกันหน่อยโอ้ยกูไม่เห็นกูไม่เห็น ระเบิดแล้วกันเอาไป ตายเหอะ มันหนีหนีโอ้ยโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่ เฮ้ย sniper ระวัง reload มีคนอยู่ข้างในตึกโอ้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้ว ระเบิดระวังวู้ โอ้
I see them!
เฮ้ย
Enemy by that building!
ไปไปไป โอ้ ยิงอัด อยู่ใต้ตึกแล้ว โอ้ยเหี้ยลูกหมด reload เร็วเร็วเร็วไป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  เข้าไปในตึกเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน
Enemy! By the road!
โอเค
Sniper down!
sniper down แล้ว ยิงได้สวยโอ้ย ข้างนอกโอ้ยเหี้ยโดนโดนโดนมันอะ
Yes, okay!
ไปต่อไปต่อ
Closing in!
ไปไปไป
See them!
โอ้โหเหี้ยเดือดเดือดเดือด โอ้
Northeast! Open fire!
เฮ้ยเหี้ยโดนอะไรวะเฮ้ยชิบหายทหารรัสเซีย หมอบลงอย่าขยับทิ้งอาวุธ อย่ายิงอย่ายิงโอ้ยเหี้ยใครอีกเนี่ย ใครอีกวะไอ้เหี้ย
Who's Commander Karim?
กัปตันไพเหรออุ้ยกัปตันไพ ใครคาริม
We got your messages.
หนูเอง
Lieutenant John Price.
นี่กัปตันไพจอห์นไพโอ้โหเย็ดเท่ เย็ดเท่
Stay close.
อยู่ใกล้ๆไว้อยู่ใกล้ๆไว้อ๋อกัปตันมาช่วย ไปหาน้องของเธอกัน โอ้โอ้ยเหี้ย โอเค ISAS จัดการไปเราแค่เดินตามพอ อันนี้มาหาน้อง
This is the gas factory.
ฟาร่าใช่ไหม
He's burning the evidence.
And the prisoners!
We're gonna breach. Stay back.
เราจะบังประตูถอยไป
Go.
โอ้ยโอ้ยโหดโหดโหด SAS
All clear. Get us out of there.
ทุกหน่วยเคลียร์
Get that door open.
เปิดประตู เฮ้ยเฮ้ย
I can't! It's locked!
พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยมันล็อก
Hadir!
หาเดียพลายดึง ดึง พี่เปิดดึงต่อ เข้ามาโอ้ ใครวะเนี่ยหาเดีย
Hadir,
พี่
it's okay.
หาเดียไม่เป็นไรแล้ว
Yes.
พี่มาแล้ว พวกเราทำได้ พี่ทำได้โอ้โห
Catch your breath. Collect survivors and supplies.
โอ้โหหยิบทุกอย่างที่ใช้ได้อย่าทิ้งไว้
We're leaving.
โอ้ โห
Go north. Avoid the highway.
ไปทางเหนือ
Bravo 6 to Cobalt 4, confirming station time.
บราโว ซิก กำลังไป อีก 10 นาที
Rog, hold orbit.
รับทราบรอก่อน
Hurry now. Barkov's gonna come and claim his gear.
เร็วๆหน่อย พวกบาคารอฟกำลังมาเพิ่ม
Yalla to
You know he's gonna make you pay for this.
We will make them pay.
We'll be ready.
รู้ละพวกเราจะจัดการมัน
Our men have cleared the road to the north.
เอง
You can camp there, it's safe.
แต่มี ปัญหา ติดต่อมา
Thank you.
นี่กระจกเอาไว้ส่องหน้าตัว
The revolution begins now, sister.
เอง จะได้แต่งสวยเขาบ้าง
The war begins now, brother.
Even war is a high ground.
สงครามมันอยู่บนพื้น
Stay on it.
ระวังไว้ล่ะ เฮีย เอาไว้แต่งหน้า
Bravo 6, wheels up in 2.
บราโวซิก กำลังไป โอ้กัปตันไพ่ยังอ่อนเลยเนี่ยยังละอ่อนอยู่เลย โอ้โหตอนนี้โคตร
20 years of civil war.
เข้ม 20 ปีแล้วสินะ
There's nothing civil about it.
สำหรับสงครามนั้นน่ะ
Hadir's well trained.
อาเดียฝึก
Teamed up, kidnapped, doesn't matter.
ทหารของพวกเขา แต่ดีขึ้น เรื่อย
He took the gas to Russia, John.
Yeah, he did that without Katana's help.
ๆพวกเขา ขโมยแก๊สมาจากรัสเซีย
The network and the manpower.
พวกเขาไม่ได้ทำ
Can you blame him, eh?
กำลังเบลมฉันเหรอ
Unofficially, no. But this is bigger than Hadir now.
แต่เรื่องนี้มันใหญ่กว่าสำหรับใหญ่กว่าอาเดียอีกนะ
We've got two options.
มันเป็นสงครามรัสเซียกับอเมริกา เนี่ยเดี๋ยวดูทรง
Well, we warn Moscow.
Or we let Mother Russia have a taste of her own medicine.
Not a lot of innocent people are going to die.
แล้วมันมัด โคมาเกี่ยวอะไรล่ะ
At the hands of a Western asset.
พอเราไปโจมตีทหารเขานะสิ
Okay, so let's cut to the chase.
What do you suggest?
แต่คิดยังไงล่ะ ถ้าเกิดมีคนมาตีบ้านเรา
Business trip.
ก็เหมือนกัน
Unsanctioned?
Black.
Who's your team?
แล้วทีมคุณล่ะคุณจะเอา ไง
Some old comrades.
And the sergeant?
แล้วจ่าล่ะเซอร์เจน กูแปลมั่ว มาก
He's ready.
เขาพร้อมแล้ว
I can get you in after that. You're on your own.
ฉันจะส่งคุณไป
Post-nation weapons only.
หลังจากทุกอย่างเกิดขึ้นและ อาวุธ
Leave it to me.
ให้ผมไปเอง